สองสามป้าไปเลย ครับสวัสดีครับตอนนี้ทีมงานโลกเขียว โดยผมน้องโชคโลกเขียวตอนนี้เราอยู่ที่ตำบลเคียนซานะเรามาเยี่ยมชมแปลงยางพารานะของผู้ใหญ่โกมลสวัสดีครับผู้ใหญ่
เขียนจ้า อ่าสวัสดีครับ
ผู้ใหญ่โกมลนี่ได้เอาผลิตภัณฑ์โลกเขียวกินโตซานของเรามาใช้เกี่ยวกับสวนยางเพราะมีปัญหาเรื่องอะไรบ้างฮะ
เรื่องเอ่อส่วนมากก็หน้าตายนึ่งเนี่ยหน้าตาย
หน้ายางตายนึ่ง
ครับ
อ๋อวิธีการก็คือผู้ใหญ่ได้เอาสินค้าโลกเขียวนี้มาทำยังไงครับ กับยางวิธีการ
มา
Tê,
ผสม นะ
mấy cái em bảo muốn thấy
ครับ
ผสมกันอย่างละสอง
lên tôi
สองฝา
ก็คือฝาเหลืองสองฝา ฝาเขียวสองฝาในอัตราส่วนน้ำ
nóทำไม
ยี่สิบลิตรครับ
ยี่สิบลิตร วิธีการก็คือนำมาฉีดพ่น
ฉีดฉีดพ่นตามลำต้น รอบลำต้นแล้วก็ที่โคนบ้าง
ครับ อ๋อฉีดที่ลำต้นแล้วก็มาเวียนบริเวณรอบโคนนะแล้วทั้งหมดที่แปลงนี้เนื้อที่ทั้งหมดกี่ไร่ครับผู้ใหญ่
รอบโคน ตอนนี้สี่สิบกว่าไร่แล้วครับสี่สิบกว่าไร่
ครับ มีปัญหาเรื่องหน้ายางตายนึ่งนี่ประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์สักกี่สิบกี่ร้อยต้นนะ
ที่ผมเช็คในช่วงนี้ก็ประมาณสามร้อยสามร้อยกว่าต้น
สามร้อยกว่าต้นที่เราเห็นที่ว่าเป็นสีแดง ๆ ที่อยู่ตามต้นนี้ก็คือมีปัญหาเรื่องหน้ายางตายนึ่ง
คือ ครับผมผมทำเครื่องหมายว่าว่าต้นไหนตายหนึ่ง
อ่ะ อ่า ครับ แล้วผู้ใหญ่ได้ใช้ไปทั้งหมดกี่ครั้งแล้วฮะ
สามครั้งครับ
สามครั้งผลลัพธ์จากการใช้ตรงนี้ผู้ใหญ่สังเกตได้จากอะไรบ้างฮะ
สังเกตได้คือเดิมทีน้ำยางจะไม่มีเลยเรามากิน
อ๋อเดิมทีจะไม่มีเหมือนกับเช่นต้นนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ
คือต้นนี้แต่ก่อนนี้น้ำยางจะไม่ออก
ไม่ออก
หลังจากใช้ไปได้สามครั้งก็เห็นว่าน้ำยางนี่เริ่มออกมา
เริ่มเริ่มออกมา
อ๋อเป็นยังไงฮะพอใจในตัวผลลัพธ์ตรงนี้ไหมฮะ
ก็ก็พอใจระดับหนึ่งนะ
พอใจระดับหนึ่งนะคือปกติมันต้องใช้กี่ครั้งฮะคุณนิกรถึงผลตรงนี้มันจะออกมาชัดเจน
ปกติเราเนี่ยให้ผลชัดเจนนะก็ต้องใช้หกครั้ง
ครับ ครับผม ต้องใช้หกครั้งก็คืออาทิตย์ละหนึ่งครั้ง
หก อาทิตย์ละหนึ่งครั้ง คือกำหนดไว้ว่าสี่สิบห้าวัน
อ่า ครับยางพันนี้เป็นยางพัน
หกศูนย์ศูนย์
อ๋อหกศูนย์ศูนย์อ่ะก็คือต้องใช้อย่างน้อยคือหกครั้ง
หกครั้ง
แต่อันนี้ใช้ไปแค่
สามครั้งครับ
สามครั้ง ก็ผลที่ออกมาก็คือน้ำยางเริ่มออก
เริ่ม ครับ
นะฮะแล้วส่วนอื่นที่ผู้ใหญ่ได้รับผลลัพธ์นอกจากหน้ายางตรงนี้แล้วมีอะไรอีกบ้างฮะในสภาพดินนี่เป็นยังไงฮะหลังจากใช้ไปแล้วเท่าที่สังเกตได้
อ่า ก็ยังไม่ได้
สังเกตเท่าที่ควร
สังเกตเท่าที่ควร
อื
เพราะว่าเราเพิ่งเริ่มใช้นะฮะแต
ม ครับ แล้ว
่
ครับ แล้วส่วนนอกจากพันหกศูนย์ศูนย์ถ้าเป็นพันยี่สี่นี่มันจะกี่วันนะคุณนิกร
ยี่สิบสี่นี้จากที่เราลงพื้นที่ทำแปลงสาธิตมาก็คือ
ครับ ครับผม
ประมาณหกสิบวัน
หกสิบวันนะฮะ
หกสิบวันยี่สิบสี่ห้าทับหนึ่งห้าทับสอง
ครับ
ก็อยู่ประมาณหกสิบวัน
อ๋อครับครับ นี่นะฮะคือผลลัพธ์ของการใช้ผลิตภัณฑ์โลกเขียวกรีนตัวซานนะฮะ เพราะฉะนั้นผู้ใหญ่ก็ต้องใช้ต่อไปฮะ แล้วตอนนี้ได้ขยายบอกกับเพื่อนๆบ้านบ้างไหมฮะ
ผมก็เริ่มบอก เขาก็เริ่มสนใจว่า เออ ถ้าสวนผมได้ผมเราก็ใช้กัน
อ๋อคือทุกคนรอดูในสวนของผู้ใหญ่
อ่า รอรอดูครับ รอดูแต่ว่ามีเนี่ยที่ผมเอาไว้นี่มา
แล้ว ครับ
พักพวกขอซื้อ แต่ผมยังไม่ให้ เพราะว่าผม
ยังไม่มั่นใจ
ใช้ ยังไม่มั่นใจ
อ่ แล้วได้ใช้ไปสามครั้งนี้เริ่มมั่นใจบ้างยังฮะ
เริ่มเริ่มมั่นใจแล้ว
เริ่มมั่นใจแล้วนะอ่าโอ
ครับแต่ก็
แล้วกับยางอื่นนะครับยางยางที่ยัง
อ่ายางเล็กในส่วนยางเล็กได้ทดลองใช้ดูไหมฮะ
ในยางเล็กผมยังไม่เคยใช้นะ
อ๋อยังไม่เคยใช้นะ
ไม่ยางยางที่ไม่เป็นหน้าตายนึ่งนะ
อ๋อยางปกติ
ปกติ
อ๋อยางที่ปกติผมเริ่มฉีดไปแล้ว
อ่า ครับ
แต่ฉีดยังไม่หมดทั้งแปลงนะ
อืม ก็เริ่มใช้กับยางปกติมั่ง
ผม ครับ
ก็เพิ่งเริ่มได้ครั้งสองครั้ง
อืม อ่า
หน้ายางปกติ
ผมฉีดไปได้กว่าครึ่งนั่นแหละในแปลงเนี้ยนะ
ครับ
ก็เลย
ครับ แล้วมีอยากจะฝากอะไรกับเกษตรกรที่ทำสวนยางในตัวของผลิตภัณฑ์โลกเขียวตรงนี้บ้างครับ
ความจริงผมเองอยากจะให้เพื่อนๆที่สวนมีปัญหาเกี่ยวกับหน้าตายนึ่งเนี่ยนะฮะ
ครับ
ให้มาใช้ตัวนี้ เพราะคิดว่าได้ผล
นะฮะ ครับ
ผมคิดว่าได้ผลนะ
ครับเพราะผลที่ออกมาแล้วก็คือ
ก็ ก็เนี่ยครับ
อ่า นี่ฮะ ทุกอย่างเรามีหลักฐานยืนยันทั้งหมดนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นทีมงานโลกเขียวนะ
เบอร์โทรผู้ใหญ่ตรงนี้
อ่า
อ๋อ ต้องการเบอร์โทรของผู้ใหญ่นะ ช่วยช่วยบอกเบอร์โทรเพื่อใครมีสนใจอยากติดต่อพูดคุยกับผู้ใหญ่เบอร์อะไรฮะ ช่วยฝากเบอร์สักนิดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ห้าเก้าเจ็ด
ห้าเก้าเจ็ด
หกเจ็ดสามหก
หกเจ็ดสามหกหกเจ็ดสามหกผู้ใหญ่
สาม
โกมอนขุนเสถียรครับ
โกมลนะฮะ ผู้ใหญ่โกมลขุนเสถียรอยู่ที่
หมู่ที่หนึ่งตำบลถ้ำสิงขอนอำเภอเขยรัฐนิคม
อ๋อ ผู้ใหญ่แกเป็นผู้ใหญ่อยู่ที่คีรีรัตน์นิคม แต่สวนอยู่ที่เคียนซา
ครับ แต่ตอนนี้ผมเกษียณแล้วนะ
อ่า
ผมไม่ได้เป็นผู้ใหญ่
ฮะ ครับ
อดีต
แล้ว
อดีตอดีตผู้ใหญ่ครับ
ผู้ใหญ่อดีตผู้ใหญ่อดีตผู้ใหญ่
อดีตผู้ใหญ่อ่าโอเค เพราะฉะนั้นทีมงานโลกเขียวต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่เป็นอย่างมากนะครับครับผม
ครับ
เจ๊ไปถ่ายหน่อยนะเจ๊
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่ยอมเอาเจ๊ไปถ่ายจาก